มาจากคลิปนี้รับส่วนลดไปเลยทันที หกหมื่น บาท จากราคาหน้าเต็นท์นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้นะคะลดราคาเหลือเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เลทผ่อนเบาๆนะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา หก ปีแค่นั้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะได้เจ้าของคนเดียวค่ะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ นี่เลยค่ะกับเจ้า Hyundai นะคะ สุดยอดรถครอบครัวค่ะ Hyundai H หนึ่ง นะคะ คันนี้รุ่น Elite ปีคศ สองพันสิบสี่ จดทะเบียนการใช้งานปี สองพันสิบห้า นะคะ เจ้าของคนเดียวค่ะ ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะคะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆนะคะ สีสวยๆใสๆแบบนี้รอบคันเลยค่ะ หน้ากระจังเดิมตรงรุ่นนะคะ โครเมียมสลับกับสีดำสุดเท่แบบนี้เลยค่ะ ดวงไฟนะคะใหญ่ๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ และมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ และคันนี้ค่ะได้สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ ล้อแม็กเดิมตรงรุ่นขอบ สิบหก นะคะ ยางกู๊ดเยียร์อย่างดีเลยค่ะ ภายในกว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะใหม่แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีครีมค่ะ คันนี้นะคะ เบาะสภาพใหม่มากๆค่ะ ยังนุ่มๆแน่นๆอยู่เลยนะคะ จอเพดานด้านบนค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับจอด้านหน้าได้นะคะ ระบบแอร์ของเขานะคะ สามารถปรับได้จากตรงนี้ค่ะ มีให้ทั้งหมด หก ช่องนะคะน้องกิ่งบอกได้เลยค่ะว่าเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันอย่างแน่นอนค่ะคอนโซลค่ะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ดีไซน์การตกแต่งของเจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับลายไม้สีโอ๊กแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะได้จอเป็นจอทัชสกรีนนะคะ มีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกเล่นมากมายค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะคะ โทรศัพท์ได้นะคะ คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับแอร์นะคะ แยกหน้าหลังนะคะ จะเปิดแค่เฉพาะด้านหน้าก็ได้นะคะ หรือว่าเปิดทั่วทั้งคันก็ได้ค่ะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ มีบวกลบให้ด้วยค่ะ และคันนี้นะคะ มาพร้อมกับช่องจุดบุหรี่ให้ด้วยค่ะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่สำคัญค่ะเลขไมล์ของเขาใช้ไปเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะมาชมในส่วนท้ายตัวรถกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังของเขาค่ะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกเดิมจากศูนย์ค่ะ โครงสร้างเดิมๆสวยๆจากศูนย์นะคะ ไฟท้ายนะคะ ของเดิมจากศูนย์เช่นกันค่ะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ตัวนี้ค่ะได้เป็นตัว เอช วัน นะคะ รุ่น Elite ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ สี่ จุดนะคะ ฝาท้ายเป็นระบบโช้คนะคะ เปิดง่ายเบามือมากๆค่ะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ รางน้ำเรียงกันสวยๆค่ะ ระบบโช้คเดิมจาก Hyundai เลยนะคะ คันนี้ค่ะฝาท้ายนะคะ รอยน็อตไม่เคยงัดแงะแกะไขออกมานะคะ ส่วนตัวด้านหลังนะคะ ถ้าไม่มีผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สามารถพับที่นั่งค่ะ แล้วก็เลื่อนนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานนะคะ หรือว่าเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นค่ะ มาชมในส่วนของห้องเครื่องตัวรถกันต่อเลยนะคะ เริ่มจากโครงสร้างด้านหน้าค่ะ คานเดิมๆสวยๆจากศูนย์นะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมค่ะ ฝากระโปรงไม่เคยงัดแงะแกะไขออกมาเลยนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับระบบเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าค่ะ เป็นระบบเครื่องยนต์ตัว เอ สอง แล้วนะคะ คันนี้ค่ะน้องกิ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าขับดีขับเร็วขับสนุกและประหยัดอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้ารับรถไปมั่นใจได้เลยนะคะ น้องกิ่งได้นำทีมช่างค่ะมาตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบฟังก์ชันต่างๆให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการเข้ามาดูรถนะคะ ที่เต็นท์ เอ พี Auto Car ของเราค่ะ อยู่ติดกับถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาโทรหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ น้องกิ่งมีเจ้าหน้าที่ค่ะ ไปรับเอกสารไปจัดไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าถึงที่บ้านค่ะ มีผลอนุมัติผ่านนะคะ มีบริการจัดส่งรถให้กับคุณลูกค้าทั่วประเทศเลยค่ะ